สวัสดีเช้าวันต่อมา เรากำลังจะไปกินอเมซอนกัน ตรงที่พักเรา เราแต่งตัวเสร็จละ เดี๋ยวเราจะไปตาดกวางสีกันต่อวันนี้
เช่ามอไซค์ขับไปตาดกวางสีกันนะครับผม วันนี้ก็คือบรรยากาศก็ดีแหละ ถนนก็โอเค ต่างแต่ว่าโค้งมันจะเยอะหน่อยนะ ถ้าใครจะเช่ามอไซค์มาให้ระวังดีๆ ถนนก็หลุมเยอะมากครับ ให้ระมัดระวังนะครับ แต่ว่าโอเค ได้ฟีลมากเลยนะครับ ใครมานี่ก็สุดยอดไปเลยครับ อีกสักพักเราจะ
จากที่เรานั่งมอไซค์มาก็ถึงแล้ว คือทางเข้าเนี่ยก็คือเขาจะจัดโซนอะโอเคเลยนะ บางคนก็จะมาในส่วนของรถตู้หรือรถสองแถวนะฮะ บางคนก็เช่ามอไซค์มา ก็ขับมาเรื่อยๆ แต่ว่าโค้งเยอะมาก เวียนจะอ้วก
มาถึงตาดเราก็จะมาซื้อตั๋วอยู่ข้างหน้าเนี่ย สำหรับคนลาวนะ 15,000 กีบ สำหรับคนต่างชาติก็ 25,000 กีบนะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในกันนู้นเลย พอเราเข้ามาเราก็จะมานั่งรถไฟฟ้าตัวนี้ขึ้นไปในส่วนของน้ำตกเนาะ รอบๆ เขาก็จะบรรยากาศค่อนข้างก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ในนี้เราก็จะนั่งรถคันนี้ไปถึงข้างบนเลยนะครับ
เราลงรถมาได้แล้ว เราก็กำลังจะเดินขึ้นไปตาด เพราะว่ามันต้องระยะเดินอีกไป ก็ประมาณ 500 เมตร จะบอกว่าใครไม่มานะ คือพลาดมากเลยนะ สีวันนี้นะก็คือเป็นสีบลูจริงๆ เลย ขนาดหน้านี้นะ หน้าฝนใช่ไหม เดี๋ยวจะให้ดูกันนะ
นี่คือสีน้ำหน้าฝนนะครับ ถ้าไม่ใช่หน้าฝนจะสวยขนาดไหน คือ Amazing มาก ต้องมาให้ได้นะเพื่อนๆ
นี่นะทุกคน อันนี้ก็คือข้างล่างคือแบบสีบลูอย่างนี้จริงๆ เลย ก็คือสวย สวย สวยจริง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู่น ตัวที่ซิกเนเจอร์ของเขาเลยอยู่ข้างบน
ถึงแล้วจ้า บรรยากาศวิวนะคะ ไม่จกตาใคร ต้องมาให้ได้นะครับผม ก็คือโอเคเลย ฟีลบรรยากาศ อากาศร่มรื่น สีน้ำก็คือแบบเหมือนที่คนอื่นมาและรีวิวเลยนะครับ ผมก็ตามรีวิวมาก็คือสุดยอดจริงๆ ครับ ต้องมาให้ได้นะครับเพื่อนๆ